และสำหรับช่วงก่อนปีใหม่นะคะ เชื่อว่าสายบุญหลายท่านค่ะกำลังที่จะ plan จะไปไหว้พระนะคะ วันนี้ค่ะก็มีวัดที่จะแนะนำนั่นก็คือวัดท้ายน้ำนะคะ หรือว่าวัดเก่าหลวงพ่อเงินค่ะ ที่จังหวัดพิจิตรเขาเชิญไปร่วมบุญใหญ่บูรณะอุโบสถที่เก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีกันไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปร่วมบุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีกันที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งในขณะนี้ทางวัดได้ดำเนินการบูรณะอุโบสถหลังนี้อยู่ค่ะในการบูรณะอุโบสถเก่าแก่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีในครั้งนี้เนื่องจากโบสถ์หลังนี้ได้มีการชำรุดทรุดโทรมมีน้ำท่วมต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีและหลังคาโบสถ์ได้สร้างมาจากไม้จึงทำให้หลังคารั่วซึมใช้ในการทำกิจของสงฆ์ไม่สะดวกค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อุโบสถที่กำลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบัน และขณะนี้ได้ดำเนินการเทพื้นเทเสาแล้วก็เทฝ้าและในโอกาสต่อไปก็จะขึ้นโครงหลังคาเป็นเวลา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ได้กลับมาบูรณะอุโบสถใหม่เพราะเหตุว่าวัดไทยน้ำนั้นสมัยก่อนเป็นวัดน้ำท่วมทุกปีบางปีก็เข้าไปในอุโบสถบ้างอุโบสถหลังนี้ข้างล่างนะเป็นปูนแต่ก็ไม่ถาวรที่ใต้ฐานเสาไม่มีเข็มปูนแต่เป็นเข็มไม้อยู่ต่อมาข้างบนก็ทรุดลงมาข้างล่างก็ทรุดตามกันต่อไปอาตมาก็เห็นว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้อุโบสถหลังนี้ก็จะทรุดโทรมไปเป็นจำนวนมากจึงได้ปรึกษาคณะกรรมการวัดอุบาสกอุบาสิกาถ้าเราปล่อยไปแบบนี้ก็คงไม่กี่ปีก็คงจะชำรุดไปมากกว่านี้เราก็ต้องอาศัยปัจจัยอาศัยญาติโยมคนมีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างอุโบสถหลังนี้ในการสร้างอุโบสถนั้นเป็นบุญที่หาได้ยากบางวัดก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างอุโบสถในการที่จะได้เสริมสร้างบุญบารมีให้แก่ตัวเองครอบครัวเพื่อนฝูงที่จะได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นก็จะได้รับอานิสงส์ในการดำเนินชีวิตอุโบสถนั้นเป็นแหล่งที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่มีถาวรวัตถุให้แก่ชาวบ้านในโอกาสนี้อาตมาก็ขอเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้าใบลากาประตูหน้าต่างสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายทุกคนมีโอกาสจะร่วมอนุโมทนาบุญกันก็ขอเจริญพร
ดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ ตอนนี้อุโบสถของเรานะคะ คณะช่างได้ดำเนินการก่อสร้างทุกวันค่ะ ทุนทรัพย์ที่พ่อแม่พี่น้องได้บริจาคหรือโอนเข้าบัญชีทางวัดท้ายน้ำของเรา เราได้นำทุนทรัพย์ตรงเนี้ยมาบูรณะอุโบสถทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เพื่อที่อุโบสถของเราจะได้เสร็จสมบูรณ์ และก็เป็นที่อุปสมบทของลูกหลานสืบต่อกันไปอีกหลายร้อยปีค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีจิตศรัทธา ร่วมบูรณะอุโบสถทางวัดท้ายน้ำของเราก็จะมีวัตถุมงคลส่งมอบไปให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเพื่อที่จะได้เป็นที่ระลึกว่าพ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมบูรณะอุโบสถกับทางวัดท้ายน้ำของเราพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาและก็ตั้งใจจะทำบุญและบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำเป็นบุญใหญ่ค่ะหลายสิบปีถึงจะได้สร้างเพราะบุญใหญ่อะทางวัดของเราถ้าขาดปัจจัยจากพ่อแม่พี่น้องหรือแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องโบสถ์ของเราก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ขอเชิญชวนนะคะได้ที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมสั่งสมบุญร่วมสมทบทุนในการบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีหลังนี้ต้อนรับสิ่งดีๆในเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงกันนะคะที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรสอบถามรายละเอียดวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ